การบันทึกรายการค้า วันที่ ยี่สิบ มกราคม รับคืนสินสีน้ำมันจำนวนหนึ่งถัง จากบริษัททิติ จำกัด อ้างถึงใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบแจ้งหนี้ขาย เลขที่อ้างอิง เอส ไอ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งทับศูนย์ศูนย์ศูนย์สาม และออกใบลดหนี้ให้ลูกค้า เข้าโปรแกรม เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow ด้านบน เข้าไปที่ใบลดหนี้สินค้า จะมีรายการให้เลือกสองรายการ เลือก หนึ่งจุดห้า ใบลดหนี้ขายเชื่อ จะขึ้นใบลดหนี้เงินเชื่อด้านขาย เล่มเอกสาร ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง กดปุ่มโอเค กด เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงจะให้โปรแกรม Running ให้ มาที่วันที่เอกสาร วันที่ ยี่สิบทับศูนย์หนึ่งทับห้าแปด เดือนปีที่ยื่นภาษี จะระบุให้เป็นกดปุ่มโอเค ลูกค้าใส่จุดกด Enter เลือกบริษัททิติ รหัส ซี ศูนย์สาม กดเลือก ยอดหนี้ขณะนี้ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท กดโอเค ใช้รหัสสาขาของลูกค้าในรายงานภาษี กด Yes ค้นมาที่ค้นเอกสารอ้างอิง เปลี่ยน N เป็น Y เลขที่ภายใน ใส่จุดกด Enter เลือก รายการ Invoice ที่จะอ้างอิง ศูนย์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 สาม กด Enter เลือก คลิกปุ่มโอเค ใช้อัตราแลกเปลี่ยนตามเอกสาร เอส ไอ ต้องการลดจำนวนกด Yes คลิกที่รายการที่สอง กด เอฟ สาม เสร็จแล้วกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึก หน้าจอจะขึ้นลงบัญชีอัตโนมัติ รหัสบัญชี สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สาม ชื่อบัญชี สินค้ารับคืนและส่วนลด จำนวนเงินเดบิต หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท รหัสบัญชี สองศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ ชื่อบัญชีภาษีขาย หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท รหัสบัญชี หนึ่งศูนย์หนึ่งสามศูนย์สาม ลูกหนี้การค้า จำนวนเงินเครดิต หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า บาท คลิก คลิก เอฟ สิบ บันทึก ต้องการพิมพ์ กด Yes กด Print นี่คือตัวอย่างแบบฟอร์มใบลดหนี้ทับใบกำกับภาษี กด Escape ออก ยกเลิกข้อมูลนี้ กด Yes กด Escape เราไม่ต้องการทำการบันทึกแล้ว กด Cancel